ตัวเล็กพี่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าพวกนี้จะต้องกบไฟด้วยนะครับ บางทีอาหารไม่ย่อยเลยนะ ทั้งนี้ถ้าใครอยากเลี้ยงไซส์ขนหนามนี้ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ในส่วนของการป้อนอาหารด้วยนะ ไม่ป้อนเยอะและไม่ป้อนอาหารเย็นแล้วก็ร้อนจนเกินไปนะครับสำหรับลูกป้อนตัวที่ติดพายก็มีขายนะ แต่ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ พวกนี้เขาอาจจะติดเหลืองกว่าพวกลูกป้อนปกตินะ โดยทั่วไปแล้วถ้าโตขึ้นมาพวกนี้เขาจะหวงตัวแล้วก็หวงเจ้าของคนเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยงในระบบปิดหรือเห็นเราคนเดียวอ่ะ เวลาออกมาข้างนอกอย่างที่ทุกคนเห็นเขาจะไม่ให้คนอื่นจับเลยนะครับ เขาจะหวงตัวเห็นไหม เขาจะจิกกัดตลอดเลยนะ
ระวังกัดมือนะ โอเค
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะ ที่นี่จะมีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะ แต่วันนี้เราจะมาดูในส่วนของนกแก้วหรือลูกป้อนนกแก้วแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เพราะว่าที่นี่จะมีเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโชว์นะตัวที่โชว์อยู่นี้พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เขาขายไหมนะครับ ก็จะมาให้เราดูหรือการตัดสินใจเลือกซื้อนั่นเองทุกคนดูหงส์หยกตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะครับ สีฟ้าแล้วก็ปีกดำอีกด้วยนะสำหรับคนที่ถามว่าตลาดจตุจักรนี้เปิดวันไหนบ้างจริงๆอ่ะเปิดทุกวันนะครับ แต่ถ้าของเยอะๆพี่อยากจะแนะนำเป็นในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าใครแบบกลัวแดดร้อนนะก็มาช่วงเช้าเพราะว่าเราจะได้เห็นสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะ ในส่วนของฝั่งทางด้านหน้าตลาดจตุจักรนี้จะเป็นของโซนปลาสวยงามเกือบจะทุกชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทองปลากัดและปลาคาร์ฟนะทุกคนจริงๆอ่ะพี่เขาจะขายใส่ถุงเริ่มตั้งแต่หลักสิบขึ้นไปจนไปถึงหลักร้อยเลยนะ ที่นี่อ่ะก็จะมีเยอะแยะมากมายมีร้านนกแก้วอีกด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะได้อุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลาที่นี่ก็เยอะแยะเช่นกันนะครับ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองเดินดูนะกับสายพันธุ์แรกก็จะเป็นนกแก้วหงส์หยกนะ จริงๆนกแก้วหงส์หยกนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือลูกป้อนนี้เราสามารถพบเจอได้ทั่วไปเลยนะครับ ราคาของนกแก้วหงส์หยกนี้ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะ เริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบขึ้นไปจนไปถึงหลักร้อยเลยนะครับ แต่จะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นอังกฤษ พวกอังกฤษจะตัวละห้าร้อยบาทขึ้นไปเลยนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นฮอลแลนด์ พวกฮอลแลนด์นี้เขาจะมีความที่แบบตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ราคาก็จับต้องได้ง่ายสำหรับคนที่อยากจะเพาะพันธุ์นะในกรงนี้ที่ทุกคนกำลังเห็นตัวละแปดสิบบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาว เราสามารถเพาะเลี้ยงได้ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปเลยนะ ขอย้ำนะครับว่าเขาไม่เชื่องนะ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นกแก้วแต่ละสายพันธุ์นะไม่เชื่องเลยนะครับ สำหรับตัวโตพวกนี้เขากินเองเป็นแล้วเราเอาไปเลี้ยงหรือไปเพาะพันธุ์ตั้งแต่สองตัวขึ้นไป เราสามารถให้อาหารนกแก้วขนาดเล็กวางไว้แล้วก็จะเป็นน้ำสะอาดนะครับ พวกนี้เป็นสัตว์สังคมเวลาเขาอยู่ในกรงอ่ะเดี๋ยวเขาจะเลือกคู่กันเอง แต่ทั้งนี้ในส่วนของการคลอดลูกหรือเป็นลูกป้อนออกมา ราคาก็จะอยู่ที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ใครอยากจะได้ลูกป้อนนกแก้วขนาดเล็กเขาค่อนข้างที่จะเบาบาง แล้วก็ถ้าป่วยนี้เขาก็อาจจะเสียชีวิตได้ทันทีเลยนะครับสำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะ นกแก้วเลิฟเบิร์ดเขาก็เป็นนกแก้วขนาดเล็กนะ แต่จะมีจะงอยปากใหญ่กว่าพวกหงส์หยกนะ พวกนี้เขาจะมีความน่ารักตะมุตะมิและหลากหลายสีให้เราเลือกอีกด้วยนะ พวกนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของสีสันนะครับ ราคาเริ่มต้นของเขาก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะ ช่วงนี้เขามีราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะ เพราะว่าราคาพื้นฐานของเขาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง แต่พวกนี้ก็ยังมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขาก็ราคาไม่ทิ้งห่างเท่าไหร่ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปแล้วแต่สีนะ แต่จะมีพวกสีสูงๆก็จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทขึ้นไปนะทุกคน พวกนี้เขาก็เป็นสัตว์สังคมเช่นกันนะครับ สามารถเพาะเลี้ยงได้ตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป อาหารการกินของเขาก็จะเป็นพวกเมล็ดมิลเลต พวกข้าวไรนะครับ จริงๆมีขายทั่วไปตามร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงนะของพวกนกแก้วขนาดเล็ก แต่พี่อยากจะฝากทุกคนไว้เลยนะครับ ว่าไม่ว่าจะเพาะกี่คู่เราควรเตรียมรังเพาะให้ครบทุกคู่นะ อย่าให้เขาได้แย่งกันนะครับ นี่แหละที่พี่อยากจะฝากไว้ จริงๆสีสวยๆของนกแก้วเลิฟเบิร์ดมีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน พี่ชอบสีม่วงมากๆเลยนะ ในสายของสีม่วงนกแก้วเลิฟเบิร์ดนี้จะสวยมากๆเนี่ย ทุกคนเห็นไหม หัวเขาจะออกเทาๆตัวเป็นสีม่วงนะครับสำหรับนกแก้วขนาดเล็กสายพันธุ์สุดท้ายนี้เราจะมาดูในส่วนของนกแก้วฟอร์พัดนะ นกแก้วฟอร์พัดนี้เขาจะมีความเชื่องมากกว่าพวกเลิฟเบิร์ดหรือหงส์หยกทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะ ราคาจะเริ่มต้นที่หลักร้อยขึ้นไปจนไปถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พวกสีดำหรือพวกติดพายราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเอง แต่กรงที่ทุกคนเห็นอยู่นี้บางตัวอาจจะอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะ สำหรับนกแก้วฟอร์พัดนี้เราสามารถพบเจอได้ทั่วไปตามร้านขายสัตว์เลี้ยงเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วราคาของเขาจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทขึ้นไปนะ ในส่วนของลูกป้อนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทจนไปถึง เจ็ดร้อย บาทเลยนะ สีฟ้ากับสีเขียวอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ ถูกมากๆเลยนะครับ แต่ลูกป้อนอ่าฟอร์พัดกับเลิฟเบิร์ดอยู่ด้วยกันได้นะ ทุกคนไม่จิกกัดกันนะ เพราะว่าเขายังเป็นไซส์ตัวเล็กไซส์ขนหนามหรือขนพายนั่นเอง พี่ก็เลือกซื้อจากร้านนี้ไปหนึ่งตัวนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ ในกรณีใครที่เลือกลูกป้อนไม่เป็นก็ให้พี่เขาเลือกให้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจับพี่ขออนุญาตพี่เขาเลยนะ ในการจับลูกป้อนนี้ไม่ใช่ว่าเราไปเห็นแล้วเราไปจับเลยไม่ได้เลยนะครับ เราต้องขออนุญาตก่อนนะ เพราะว่ามือของเรามีแบคทีเรียเวลาลูกป้อนนะเขามางับมือเราหรือมาแทะมือเราเขาอาจจะป่วยได้นั่นเองทุกคน ในการเลือกซื้อนี้จริงๆ ถ้าได้ตัวสุขภาพดีก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ในส่วนของราคาพี่ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสเรื่องราคานะ โฟกัสเรื่องของสุขภาพแล้วก็สีที่เราอยากได้จริงๆในเรื่องของราคาไม่สำคัญหรอกทุกคน เราชอบสีไหนชอบตัวไหนเราก็ซื้อตัวนั้นกลับบ้านไปเลี้ยงได้เลยนะครับ ในกรณีการที่กลัวเขาป่วยเราสามารถไปตรวจสุขภาพตามคลินิกสัตว์เอ็กโซติกได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะกันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลัง เพราะว่าเวลาเขาป่วยแต่ละทีไปหาหมออาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลยนะครับ จริงๆนกขนาดเล็กนี้ถ้าใครอยากจะเลี้ยงฟังเสียงหรือเลี้ยงสวยงามไม่ใช่ว่าจะมีแค่นกแก้วนะ ยังมีพวกซีบ้าอยู่นะ พวกนี้ก็จะเริ่มต้นที่หลักร้อยนะครับ ซีบ้านี้เขาก็จะเป็นเหมือนนกกระจิบเลยนะ เสียงร้องไม่ดังสำหรับใครที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงในส่วนของการเลี้ยงไว้ในกรงหรือเลี้ยงฟังเสียงสวยงามนะ และจะมีพวกฟินเจ็ดสีใครที่ชอบตัวเดียวที่มีหลากหลายสีแนะนำเป็นฟินเจ็ดสีนะ บางร้านราคาจะอยู่ที่ตัวละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองทุกคนถูกมากๆเลยนะครับสำหรับฟินเจ็ดสีถ้าเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเชื่องเช่นกันนะครับ อันนี้จะเป็นกระจอกชวานะ กระจอกชวานี้จะเป็นในส่วนของสีขาวแล้วก็จะเป็นสีเทานิดๆนะน่ารักมากๆเลยนะ ก็จะอยู่ที่หลักร้อยขึ้นไปเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นนกขนาดเล็กไม่ใช่นกแก้วนะทุกคนก็ใครสนใจลองมาเดินเลือกซื้อเลือกดูได้นะ จริงๆมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับใครที่มาเดินในช่วงเช้าของวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะพบเจอพี่ๆเขาป้อนอาหารลูกป้อนนะ ไม่ว่าจะเป็นการป้อนเสริมหรือพวกลูกป้อนนี้ เราสามารถดูพี่ๆเขาป้อนอาหารได้เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ พี่ๆเขาจะมีตัวโชว์ไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ในการเลือกซื้อหงหยกตัวนี้สวยมากๆเลยนะทุกคนพี่ก็ยืนดูสักพักหนึ่งนะ แต่ในความเชื่องนี้ก็ยังมีตัวที่อยากกลับบ้านกับเราดีทุกคนน่ารักมากๆนะ ไม่รู้ว่าสงสัยหรืออยากกลับบ้านกับเรานะ พวกนี้จะเป็น crimson conure นะ crimson conure นี้ไซส์ที่ทุกคนกำลังเห็นนี้น่าจะประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนนะครับ พี่เขาก็ป้อนเสริมพร้อมการหัดแทะของเขาเขาก็น่าจะแทะกินเองได้แล้วนะสำหรับใครที่สนใจสายพันธุ์นี้ราคาของเขาจะเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนั่นเองทุกคน โดยที่นี่จะมีตั้งแต่ตัวเล็กถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขึ้นอยู่ตามร้านที่ขายเลยนะ จริงๆอ่ะพวกที่อกแดงๆสวยๆอายุน่าจะประมาณปีกว่าหรือแปดเดือนขึ้นไปเลยนะทุกคน เห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวโตตัวโตเขาจะมีท้องที่แดงมากๆเลยนะ ต่างจากพวกที่เป็นขนคุมหรือลูกป้อนนั่นเองทุกคนดูดิ สายพันธุ์นี้ก็น่ารักใช่ย่อยนะ แต่ยังมีพวกตระกูลเดียวกันนะ พวกนี้จะเป็นนกแก้ว green cheek conure นะ เมื่อกี้เป็น crimson conure นะอันนี้ green cheek green cheek จะมีหลากหลายสีและหลายราคามากๆเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะ สี blue ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพั พันสองร้อย สี normal ธรรมดาบางร้านอาจจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ แต่ราคาพื้นฐานที่เราพบเจอบ่อยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะ ใครที่ชอบสายพันธุ์นี้จะมีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดให้เราเลือกนะ ตั้งแต่ขนหนามขนพายขนคุมแต่ขนคุมอ่ะจะเยอะมากๆเลยนะครับ ดูดิทุกคนมีทั้ง cinnamon normal yellow side แล้วก็ pineapple นะ พวกนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสำหรับใครที่มาในช่วงของวันหยุดนี้เราก็จะพบเจอหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีตัวเลือกให้เราเยอะมากๆเลยนะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองเดินดูในส่วนของวันหยุดหรือวันธรรมดาก็มีนะครับ แต่วันธรรมดาอาจจะไม่มีลูกป้อนเยอะแบบนี้นะทุกคนน่ารักมากๆเลยครับ ในกรณีการป้อนของผู้เพาะเลี้ยงหรือผู้ขายนี้พี่ก็ได้ขออนุญาตก่อนอัดคลิปแล้วนะครับ เขาก็จะคำดูคำดูว่าตัวไหนที่ไม่มีอาหารลูกป้อนก็จะป้อน
Yellow Side ก็หนึ่งพันใช่ไหมครับ
พี่เขาป้อนประมาณ สี่ถึงห้า มิลลิลิตร เองนะทุกคน แต่ในกรณีการที่เราซื้อไปแล้วตัวนั้นไม่มีอาหารลูกป้อนพี่เขาก็จะป้อนให้เราถึงบ้านนั่นเอง แล้วก็เวลาเรากลับบ้านนี้พี่เขาให้อาหารยี่ห้ออะไร อย่าเพิ่งให้กินไปก่อนนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนยี่ห้อก็ชงบางๆก่อนเผื่อลูกป้อนไม่ย่อยนั่นเองทุกคนกันไว้นะครับ เห็นไหมเนี่ยตัวน่ารักมากๆเลยนะ ตัวที่ทุกคนเห็นนี้ตัวละ หนึ่งพัน บาทเองทุกคนสำหรับใครที่ถามพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของนกแก้วซันคอนัวนี้จริงๆจะมีตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปจนไปถึง เก้าพันห้าร้อย เลยนะ แล้วแต่ตัวหรือการเข้าคู่ของเขาอาจจะเป็นนกเด็กหรือนกพร้อมผสมแล้วนะครับ ทุกคนทั้งนี้ถามผู้เพาะเลี้ยงหรือผู้ขายก่อนนะ จริงๆลูกป้อนของนกแก้วซันคอนัวนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักในเรื่องของราคาขนาดตัวของเขาไปแล้วนะครับ ที่นี่จะมีตั้งแต่ไซส์ขนคุมหัดแทะขนหนามและไซส์แรกเกิดนั่นเองทุกคน แต่ราคาขนคุมอาจจะแพงกว่าประมาณ สามถึงสี่ร้อย เองนะ พวกขนพายขนหนามนี้ อ๋อพี่ลืมบอกไปเลยนะครับ พวกขนคุมนี้บางตัวเขาแทะกินเองได้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าไซส์ขนคุมนี้เขาเริ่มจะแทะอาหารกินเองเป็นแล้วนะ ส่วนมากที่พี่อ่าร้านที่ขายหรือคนขายอ่ะเขาจะให้แทะพวกอาหารไข่นั่นเองทุกคนดูน่ารักมากๆเลยครับ สองพันห้าร้อย ถือว่าไม่แพงนะ สำหรับพวกขนพายพวกนี้ หรือกำลังจะเข้าขนคุมอ่ะ ถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่ไซส์นี้เขาเชื่องมากๆเลยนะ เชื่องกว่าพวกขนคุมจริงๆ ขนคุมถ้าเราฝึกเขาก็เชื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกขนพายอ่ะเราจะได้ดูแลเขาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้อนอาหารสามเวลาหรือสี่เวลา เขามีโอกาสที่จะเชื่องกับเรามากๆเลยนะ ในกรณีการฝึกนี้ เวลาเราป้อนอาหารลูกป้อนอ่ะ เราจะให้เขาขยับหรือเดินตามมาหาเรานั่นเองทุกคน สำหรับใครที่อยากเลี้ยงตัวเล็กกว่านี้ แต่ตัวเล็กพี่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะ เพราะว่าพวกนี้จะต้องกบไฟด้วยนะครับ บางทีอาหารไม่ย่อยเลยนะ ทั้งนี้ถ้าใครอยากเลี้ยงไซส์ขนหนามนี้ เราก็ต้องศึกษาหาความรู้ในส่วนของการป้อนอาหารด้วยนะ ไม่ป้อนเยอะและไม่ป้อนอาหารเย็นแล้วก็ร้อนจนเกินไปนะครับ สำหรับลูกป้อนตัวที่ติดพายก็มีขายนะ แต่ราคาจะอยู่ที่ ส มพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ พวกนี้เขาอาจจะติดเหลืองกว่าพวกลูกป้อนปกตินะ โดยทั่วไปแล้วถ้าโตขึ้นมาพวกนี้เขาจะห่วงตัวแล้วก็ห่วงเจ้าของคนเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยงในระบบปิดหรือเห็นเราคนเดียวอ่ะ เวลาออกมาข้างนอกอย่างที่ทุกคนเห็นเขาจะไม่ให้คนอื่นจับเลยนะครับ เขาจะห่วงตัวเห็นไหม เขาจะจิกกัดตลอดเลยนะสำหรับเลี้ยงคู่
ระวังกัดมือนะ โอเค
เลี้ยงคู่นี้พี่อยากแนะนำเป็น green cheek นะ ไม่เหมาะกับ cockatiel หรือนกแก้วขนาดเล็กนะ เพราะว่าเวลาเขาทะเลาะกันนะอาจจะจิกกัดกันเป็นแผลได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้จะเป็นลูกครึ่ง sun conure กับ green cheek นะ น่ารักมากๆเลยนะ พี่ก็เก็บมาให้ทุกคนดูนะครับ
A few moments later.
สำหรับลูกป้อนต่อมาก็จะเป็นของนกแก้ว cockatiel นะ นกแก้ว cockatiel นี้เราก็พบเจอได้ทั่วไปนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ เก้าร้อย บาทจนไปถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองทุกคน ลูกป้อนสีที่ทุกคนเห็นอยู่นี้จะเป็นลูติโน่นะ พวกลูติโน่สีเหลืองอ่อนนะทุกคนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ส่วน normal สีดำสีขาวนี้ราคาก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองทุกคนรู้ไหมครับว่านกแก้ว cockatiel ก็สามารถพูดได้นะทุกคนแต่จะมีบางร้านราคาจะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งจะเป็นสี normal ธรรมดานะ พวกสี normal ก็น่ารักเช่นกันนะครับ สำหรับนกแก้ว cockatiel นี้น่ารักทุกสีเลยนะ สามารถพูดได้ร้องเพลงได้แล้วก็ผิวปากได้อีกด้วยนะครับ ส่วนมากเราจะพบเจอที่เพศผู้ของนกแก้ว cockatiel นะ พวกนี้ไม่สามารถระบุเพศได้ ถ้าอยากระบุเพศเราต้องเอาไปตรวจเพศที่คลินิกสัตว์ exotic หรือเฉพาะทางของสัตว์ปีกนั่นเองทุกคนดูดีน่ารักมากๆนะ แปดร้อย บาทถือว่าไม่แพงเลยนะครับ จริงๆอ่ะในส่วนของราคาเราตัดไปเลยนะ เป็นเรื่องของสีเราอยากได้สีไหนเราก็ดูสีนั้นนะทุกคนทั้งนี้ซื้อมาแล้วก็ต้องเตรียมในส่วนของการป่วยเพราะว่าพวกนี้อ่อนไหวง่ายมากๆ ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใครที่ถามพี่ว่ามีพวกนกแก้ว ringneck ไหมที่นี่ก็มีนะทุกคนตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาทคู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนน่ารักมากๆ พวกนี้จะเป็นนกเด็กที่พี่เขาเอาเข้าคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบุเพศได้แล้วนะ จะเป็นชายหญิงแล้วก็ส่วนมากอ่ะเขาจะขายแยกอีกด้วยนะ ส่วนลูกป้อนลูกป้อนตอนนี้สีเขียวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะ ส่วนตัวสีเหลืองไซส์คนหนามที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ตัวละ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปจนไปถึง ห้าพันแปดร้อย นั่นเองทุกคน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสีนะ เป็น ringneck สีฟ้านะ พวกนี้จะเป็นสีสูงนะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย ขึ้นไปนั่นเองทุกคน น่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่าพวกนี้จะเป็นลูกป้อนนกแก้วมาปีละครั้ง ขอย้ำนะครับว่าปีละครั้งหรือออกลูกเป็นฤดูนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับตลาดจตุจักรนี้จะมีสัตว์เลี้ยงมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่นกแก้วนะ แล้วก็จะเป็นพวกกระตั้วนะ ทุกคนน่าจะยังไม่เห็นอันนี้จะเป็นกระตั้วกาล่านะครับ ซึ่งกระตั้วกาล่านี้จะเป็นในโทนของสีเทาชมพูนะ จะน่ารักมากๆเลยนะครับ แต่ว่า จะมีกระตั้วหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกระตั้วดำเห็นไหมทุกคนกระตั้วดำตัวนี้ในเรื่องของราคาพี่ไม่แน่ใจนะ แต่บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบแบบสีดุดันนี้กระตั้วดำถือว่าสุดยอดมากๆเลยทุกคนดูจะงอยปากดิ พวกนี้จะเป็นนกขนาดใหญ่เลยนะ น่ารักมากๆ แต่จะมี Blue and Gold Macaw ด้วยนะที่นี่ Blue and Gold Macaw มีขายทั้งตัวโตแล้วก็ลูกป้อนด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงราคาในส่วนของลูกป้อนกันไปแล้วนะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์นี้พี่ก็มีมาตลาดจตุจักรด้วยนะ ใครสนใจอะไรหรือสายพันธุ์อะไรก็สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวพี่สอบถามให้อีกทีนึงนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่